เออ จะมี จะมีนะครับ จะมีเบอร์สองกับเบอร์สี่ ใครจับได้เบอร์นั้นก็แข่งตรงนั้น นะครับจะใช้รอบรองใช้เบอร์สองเบอร์สี่เบอร์สามเป็นโต๊ะจริง นะครับ เอา จิ๋วจับก่อน เลือกเอาเลยว่าจะอยู่หรือยังไงหรือจะไปหรืออะไรว่าไป ได้เบอร์ โอ้โหเล็กไปปะวะ เบอร์สองนะครับ อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาดิ จับ เอ๊ะบอกให้จับก็จับ เออ เอออ๋อ อ๋ออ๋อนี่เขาจ่ายกี่ต่อ
ไม่ไม่ผมผมไม่ไม่ผมจะบอกให้ว่าเขามาทีมเขาเขาไม่ค่อยได้เข้า
ขา เออเว้ยอ่า ดูขาครับดูขา
เฮ้ยสี่แถวเฮ้ยสี่แถวสี่แถวแล้ว
สี่ครับคุณฮอนเอ้ย เอ้ยอ่ะ คุณชัย อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะน้อง เราไม่มี ผมไม่หล่อ
โอ้โหหล่อเหลือเกินเนี่ย
<laughs>
เบียร์ไปเจอฮอน
ชัยเจอจิ๋วนะครับ เฟียเจอฮอน เราจะทำการแข่งขันในเวลา
ใครจะเชื่อไอ้เฟียเป็นแชมป์
สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวให้นักกีฬาพักสักแป๊บหนึ่ง สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น อ่ะ นะครับ